เมื่อวานนี้ขึ้นไปอีกตอนนี้ สามพันสี่สิบ ละ แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะ พี่หมูมองยังไงบ้างคะกับการขึ้นของทองคำในรอบนี้
ถ้าใครเชื่อว่าทองคำตอนนี้มันจบขาขึ้นหรือยังคำตอบคือไม่จบครับ ผมว่ามันเพิ่งเริ่มด้วยซ้ำไปปีนี้ คุณมั่นใจได้เลยว่าทองเนี่ยมีไปได้อีกเยอะครับ ใครถามผมนะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับ ซื้อทองครับ supply มันเพิ่มหรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้เพิ่ม แต่ demand เนี่ยมันเพิ่มตลอด ทองก็จะมี demand ในฐานะ investment ในฐานะธนาคารกลางซื้อ ยิ่งมีสงคราม ยิ่งมี geopolitics นะครับ มันก็จะยิ่งมีอะไรครับ มี demand แล้วตอนนี้เนี่ยการการเทขายดอลลาร์สลับมามาซื้อทองเนี่ยมันมันเกิดขึ้นตลอดเวลา milestone แรกที่ผมพูดคือไตรมาสหนึ่งสามพันอันนี้มันถึงแล้ว